เฮ้ย มึงเป็นใครวะ
มึงอะใคร
คนตีน กูถามมึงไม่ได้มึงมาถามกู มึงอยากนอนเหรอ
ทำไม
ไม่ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นี่แม่งไอ้เหี้ยขี้เก๊ก ก่อนหน้าที่มึงจะมาติดคุกนี่เป็นนายแบบวะ
แล้วมึงอะเป็นกุ้ยเหรอ
ไอ้สัตว์เหี้ยนี่
หยุด ฉันบอกให้หยุดไง
เฮ้ย ข้อมูลบอกมาห้อง 402
ไม่ได้แดกกูหรอก
กัดกันเสร็จแล้วเรียกกูด้วยก็แล้วกัน
เฮ้ย กูเป็นคนไม่ใช่หมา เอาเหี้ยผิดทาง เฮ้ยรอกูด้วยดิ